ที่มาของชื่อขนมโตเกียว ต้นกำเนิดในไทยนะคะ ขนมโตเกียวไม่ได้มาจากโตเกียวค่ะ และคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่รู้จัก สมมุติฐานที่เชื่อกันได้มากที่สุด เชื่อว่าขนมโตเกียวชนิดนี้ปรากฏขึ้นในประเทศไทยในช่วงประมาณปีพุทธศักราช 2510 ซึ่งเป็นช่วงที่ห้างสรรพสินค้าไดมารู ห้างของญี่ปุ่นมาเปิดกิจการครั้งแรกในไทยค่ะ จุดกำเนิดมาจากร้านค้าในห้างดังกล่าวที่ทำขนมโดยดัดแปลงมาจากขนมญี่ปุ่นเช่น โดรายากิ หรือ ยะสึฮาชิ และตั้งชื่อว่าขนมโตเกียว เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของห้างญี่ปุ่น เพื่อดึงดูดลูกค้าชาวไทยที่อยากลองขนมญี่ปุ่น แต่ได้ปรับเปลี่ยนไส้ให้ถูกปากคนไทยมากขึ้นค่ะ ขนมโตเกียวเป็นขนมหวาน อาหารว่างที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทย โดยเฉพาะตามร้านรถเข็นริมทาง มักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นขนมจากประเทศญี่ปุ่น แต่ความจริงแล้วมีต้นกำเนิดและพัฒนาสูตรในประเทศไทย ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับขนมโตเกียว 1. มีลักษณะเป็นแป้งแพนเค้กชิ้นบางๆ นำไปทำให้สุกบนเตาแบนๆ แล้วม้วนหรือพับห่อไส้ต่างๆ 2. ไส้มีความหลากหลายมาก ทั้งไส้หวานเช่น คัสตาร์ด สังขยา ฝอยทอง ช็อกโกแลต และไส้คาว ก็จะมีไส้กรอก ไข่นกกระทา หมูสับ แล้วก็ปูอัดค่ะ ฉันสั่งนูเทลล่านะคะ ทาไปในแป้งแพนเค้ก แล้วก็ใส่อัลมอนด์ค่ะ อัลมอนด์หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้นะคะ เขาจะขายอยู่ 4 ชิ้น 85 บาทค่ะ อร่อยมากๆ ค่ะ เป็นสูตรที่เขาพัฒนาใหม่นะคะ อร่อยมากๆ เลยค่ะ ของร้านนี้นะคะ รสชาติไม่เหมือนใครค่ะ นำสมัยมากๆ ค่ะ ก็จะมีไส้คัสตาร์ดนะคะ แล้วก็มีเบคอนไส้กรอกค่ะ แล้วก็ไส้กรอกกับไข่นะคะ แล้วก็คัสตาร์ดฝอยทอง หมูสับใส่ไข่ ฉันสั่งหมูหยองน้ำพริกเผานะคะ หนึ่งอันค่ะ แล้วก็สั่งนูเทลล่าสามอัน โรยหน้าด้วยอัลมอนด์ อัลมอนด์อร่อยมากๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพันเป็นรูปร่างแบบนี้ รสชาติแบบสมัยใหม่เลยค่ะ เพราะว่านูเทลล่าก็เพิ่งเคยทานนี่แหละค่ะ เขาจะใส่อัลมอนด์ อร่อยกรอบมากๆ อย่าเพิ่งทานเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามันร้อนอยู่มันจะยังไม่กรอบนะคะ ต้องรอให้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะ ให้มันเย็นลง มันจะทำให้แป้งของมันนี่กรอบมากๆ แล้วก็